สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงที่พักของเราที่พัทยาแล้วนะคะ นี่เลย คืนนี้นะเราพักกันที่พัทยาพาราไดซ์บีชรีสอร์ทนะคะ ทุกคนนี่วิวสวยมากนู่น แต่ว่าตอนนี้นะ มาถึงปุ๊บฝนตกนะคะ ทุกคนไปขนของลงไปที่พักกันค่ะไปไปห้องเรากันนู่นเราพักห้องข้างล่างติดชายหาดเลยค่ะดูดินี่ทะเลสวยมากเลยนะทุกคนไป ไปนี่นะคะ ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็กำลังจะลงไปดูห้องพักเราแล้วนะคะ นี่ทางลงก็จะสูงนิดนึงนะ แต่วิวสวยมากดูดิ โอ้โหไป ห้องที่เราจะพักกันคืนนี้นะ เป็นห้องที่วิวสวยที่สุดของที่นี่เลยนะทุกคน เขาบอกว่าเป็นสามห้องที่วิวสวยที่สุด แล้วก็อยู่ใกล้ชายหาดที่สุดนะคะ ทุกคน อ่ะนี่ นี่อันนี้ห้องพักชั้นนี้นะอ่ะ ยังไม่ถึงของเรานะ ของเราลงไปอีกนะคะ ทุกคน เพราะว่าของเราอยู่ใกล้ชายหาดนะ นี่ อันนี้ก็มีอีกชั้นหนึ่งนี่ อ่ะ ลงไปต่อ อุ้ย น่ารักค่ะ ห้องสวย นี่มีมุมนั่งเล่นด้วย นี่ถึงแล้วนะคะทุกคนห้องพักของเรา หน้าห้องเราเป็นสระว่ายน้ำแบบนี้นะ แล้วก็นู่นตรงนู้นเป็นทะเลนะคะ ทุกคน แล้วก็นู่นเลยตรงนู้นเป็นที่นั่งทานอาหารเช้า นี่มาดูในห้องกัน โอ้โห พี่เกลลี่นอนแล้วเหรอคะ
รับบทรีวิวห้อง
นี่ มีที่วางกระเป๋านะคะหุ้ยนี่ซาให้นี่เหมือนเมืองนอกเลย มีทีวีนี่ไง
อันนี้เป็นชั้นวางของ
ชั้นวางของตู้เสื้อผ้าไหนเปิดดิ
ค่ะ
อ๋อประตูประตูประตูตรงนี้พอเราเปิดปุ๊บมันจะเป็นประตูห้องน้ำพี่เกลระวังมือกันนะคะ
นี่ น้อย
นี่ไงมันจะเป็นห้องน้ำหุ้ยห้องน้ำกว้างมาก อันนี้เป็นโซนอาบน้ำอันนี้เป็นโซนล้างหน้า อันนี้เป็นโซนเฮ้ยเขาแบ่งเป็นโซนเป็นโซนนะอันนี้เป็นโซน
ไม่เหมือนที่ในรถไฟเลย
<laughs> รถไฟห้องน้ำแคบค่ะเพราะว่าพื้นที่เขาจำกัดลูก นี่เป็นหน้าเป็นตู้กระจกนะคะ มีแอร์อยู่ตรงนี้
หนูอยากโดดน้ำแล้ว
เตียง king size อยากโดดน้ำแล้วนี่ดูนะ
เดี๋ยวไปดูห้องหนูก่อน
ห้องนี้วิวจะสวยมากคือแบบว่านี่ไงเปิดหน้าต่างใช่ไหมเปิดผ้าม่าน เปิดหน้าต่างนี่ก็จะเห็นเป็นวิวสระว่ายน้ำเห็นเป็นวิวทะเลตรงนู้นสวยมากเลยนะทุกคน อ่ะไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูอีกสองห้องกันนะคะ นี่ เมื่อกี้นะ ยังทำความสะอาดไม่เสร็จนะ แต่ว่าตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ไหนดูซิโอ้โหธันวาสนุกมาก
ตกใจหมด
ตกใจหมด ไหนดูซิ
ดีไซน์บอกจะนอนกับเกลลี่ตรงนี้
จริงเหรอ เสริมเตียงนอนด้วยกันตรงนี้เลยใช่ป่ะนี่อ๋อเหมือนกันเลยนะทุกคนนี่
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยปะพร้อมไหมคะนี่วิวด้านหน้าก็เหมือนกันเลยนะนี่มีดอกไม้ด้วยสวยเห็นสระเห็นทะเลนะทุกคนอันนี้เป็นห้องแม่เกดพี่เกลลี่พ่อแบงค์น้องธันวานะแล้วก็ส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องพี่ใหม่พี่โยกแล้วก็ย่าของน้องเกลลี่นะคะทุกคนสวัสดีค่ะพี่ใหม่ป้าพี่ใหม่อาบน้ำแต่งตัวถ่ายรูปกันค่ะ ไปค่ะด่วนค่ะฝนหยุดแล้วค่ะ
เล่นน้ำกัน
นี่ เด็กๆจะเล่นน้ำแล้วนะคะโอ้ยไป งั้นก็เตรียมตัวกันเลยค่ะไป
เปียกชุดแล้วนะ
นี่เดี๋ยวแม่กุ้งพาไปดูวิวนะทุกคน นี่อันนี้จะเป็นสระว่ายน้ำนะคะนี่มีที่นั่งริมสระแบบนี้ด้วยนะนี่นั่งเล่นชิลๆนะคะนี่ ตรงนี้ก็มีที่นั่งสำหรับทานทานอาหารนะ ส่วนโซนนี้จะเป็นร้านอาหารนะคะเป็นคาเฟ่เครื่องดื่มอาหารนะมีตรงนี้นะใกล้ๆเราเลยนะ อ่ะ ไปเราลงไปดูชายหาดกันบ้างค่ะทุกคน ตอนนี้นะดีไซน์กับเกลลี่เขาก็จะเตรียมตัวเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะเล่นน้ำกันแล้วนะ นี่เราลงมาดูก่อนเขาเลยดีกว่า เฮ้ยนี่ไงที่นั่งทานข้าวตอนเช้า อุ้ย มีจัดงานวันเกิดได้ด้วย นี่นะทุกคนชายหาดแต่ว่าวันนี้ฝนตกเนาะครึ้มๆนะก็เลยแบบมืดๆนะทุกคนเพราะว่ามันไม่มีแดดนะคะแล้วก็ย้อนแสงด้วยสวยทุกคนนี่นะคะ ที่พักของเราติดชายหาดแบบนี้เลยนะอ่ะนี่ตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วนะคะทุกคนแดดก็ร่มด้วยนี่อ่ะเดี๋ยวดีไซน์กับเกลลี่เปลี่ยนชุดเสร็จแล้วเราก็จะมาเล่นน้ำกันแล้วนะคะเฮ้ยตาฝาดหรือเปล่าเนี่ย
ช่วยด้วย
เฮ้ยเจอนางเงือก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยนางเงือก
ช่วยด้วย
นางเงือกเฮ้ยนางเงือกจริงเหรอเนี่ยเฮ้ยทุกคน ไม่น่าเชื่อเจอนางเงือก เฮ้ยมีนางเงือกอยู่ตรงนู้นอีก
ช่วยฉันด้วย
เธอมาจากไหนล่ะ
ฉันมาจากเกาะสมุย
เกาะสมุยมาทำไมที่นี่
ไม่รู้เหมือนกันฉันหลงทางมา
เฮ้ยแล้วเธอล่ะมาจากที่ไหนเนี่ย หุยเจอนางเงือกสองตัวเลยทุกคน
พวกเราเป็นพี่น้องกัน
พี่น้องฝาแฝดเหรอเอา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 จะจมแล้ว หุยตัวนี้หางสีนี้แล้วตัวนี้ล่ะหางสีไหนขอดูหน่อย โอ้ หางสวยทั้งคู่เลยดูสิ ไหนนางเงือกว่ายน้ำให้ดูหน่อยค่ะ
ได้จ้า
เรามาพร้อมกันเลยค่ะ มาเลยค่ะโอ้โหนางเงือกตัวเล็กมาก่อนแล้วตุ๊บป่องตุ๊บป่องเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โห ห ดู
แล้วที่นี่ที่ไหนล่ะ
ดู ที่นี่พัทยาจ้า เธอมาจากสมุยเลยเหรอ
ใช
ฉันก็คิดว่าเธออยู่เกาะสวัสดิ์หาดสวรรค์ที่แท้ก็อยู่สมุยนี่เอง
่ ฉันอยู่ที่เกาะสมุย
โอ้โห มาจากเกาะสมุยกันเหรอ อ่ะ
ใช่
เดี๋ยวเธอว่ายน้ำนะ ฉันจะถ่ายใต้น้ำแล้ว โอ้โห เฮ้ย ดีไซน์เจอคนตกน้ำตาย
ฮะ
พี่พี่ก็ไม่ก็แม่กูก็คิดว่าเจอคนขึ้นอื่นพี่เกล มาดีไซน์จะว่ายอีกรอบนึงนะคะทุกคนมาดูนางเงือกดีไซน์ระบำใต้น้ำกัน พร้อมแล้วยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมแล้วมาเลย หนึ่งสองสามไป เก่งมากอ่ะเดี๋ยวว่ายไปทางนู้นนะหนุนมาให้เขาฝั่งนะ
หนูทำท่าลูกหมาตกน้ำ
ไหนท่าลูกหมาตกน้ำ เหมือนนะ ท่าลูกหมาตกน้ำดีไซน์จะท่าอะไร
แม่หนูทำให้ดู
เอาเอาเอาอันนี้จะตกน้ำแล้ว
หนูทำท่าลอยตัว
ไหน พี่ใหม่มาแล้วพี่ใหม่มาแล้ว นี่นางเงือกพี่ใหม่ทุกคน <laughs> นางเงือกพี่ใหม่
ขโมยแว่นอะ
<laughs> นี่นางเงือกดีดขาใหญ่เลย นี่ไปแล้วอ่ะนางเงือกดีไซน์ตามพี่ใหม่ไปตรงนู้นเลยค่ะ ไปพ่อมารับแล้ว <laughs> นางเงือกไม่ตีขาเลยนางเงือกอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
พี่มานี่ก็ทักไม่ได้
อันนี้อะไร อันนี้ใส่ชูชีพเด็ก
ช่วยด้วย
อ่านี่ทุกคน ตอนนี้พี่ใหม่กลายเป็นนางเงือกไปอีกคนแล้ว มาดูกันว่านางเงือกพี่ใหม่จะว่ายน้ำเป็นยังไงนะคะทุกคน จะสู้น้องๆได้หรือเปล่านะ พี่ใหม่พร้อมไหมคะ
โอเคพร้อมค่ะ
พร้อมแล้วไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็แปดโมงกว่าแล้วนะคะ ไหนดูสิ ห้องพี่เกียวเปิดประตูแล้วตื่นหรือยัง เมื่อกี้เห็นพี่เกียวอยู่ห้องนี้แวบๆนะ เรียกพี่สิ โอ้โห มีคนมาเล่นน้ำแต่เช้าเลยนะดีไซน์ ไปพี่เกลโอ้โหเพิ่งตื่นนะคะ รอดูพี่กินข้าวนะคะ <laughs> ไปดีไซน์ไปรอพี่ตรงนู้นกันค่ะ ไปไปดูกัน อาหารเช้ามีอะไรให้ทานบ้างเอ่ย นี่อาหารเช้านะคะข้าวต้มนะ แล้วก็อันนี้เป็นชุด American breakfast นะคะ โอ้โห ดีไซน์เป็นไร อันนี้ย้อนแสงนะคะ ทุกคนมืดตื้อเลย นี่ก็จะมีไข่ดาวมีขนมปังปิ้งนะดีไซน์กินแล้วนะ มีไส้กรอกนะคะ มีเบคอนนะคะ อันนี้เป็นมันบดด้วย แล้วก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะ นี่มีกาแฟอ่ะ พี่เกลลี่มาแล้ว พี่เกลลี่กินไหมคะ รอแม่ก่อนนะคะ โอ้โห นี่นะคะ ทุกคนดีไซน์ทานหมดเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ต่อด้วยอะไรคะเนี่ย
ไอติม
อ่านั่งเลยค่ะ นั่งฝั่งนู้นก็ได้ไปอืมอันนี้ไอติมอะไรอ่ะ อุ้ย ไม่เคยเห็นเลย ไอติมใหม่เหรอคะ
อะไร
เยลลี่ส้มเหรอ นี่นะทุกคนเป็นแบบนี้นะโยเกิร์ตลูกนมเปรี้ยวเยลลี่ส้ม กินข้าวเสร็จต่อด้วยไอติมเลยนะคะ ทุกคนตอนนี้นะ พี่เกลลี่ยังไม่มาเลยนะคะ ทุกคน นี่พี่เกลลี่ลงมากันแล้วนะคะ ทุกคน พี่เกลกินอะไรคะ
กินข้าวต้มค่ะ
กินข้าวต้ม นี่พี่ใหม่กับพี่หยกก็มาแล้วนะคะ พี่ใหม่ก็กินข้าวต้มนะคะ นี่พี่หยกกินเหมือนดีไซน์เลยนะคะ ทุกคน แต่คนนี้คนนี้คนนี้ โอ้โห คนนี้กินอะไรครับ
ไอติมครับ
<laughs> กินไอติมแต่เช้าเลยนะทุกคน นี่เดี๋ยวเราทานข้าวกันเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันคะดีไซน์
ไปหาดนางรำ
ไปเล่นน้ำใช่ไหมคะ ไปถ่ายคลิปไปถ่าย เอ็ม วี ด้วยเนาะอะตอนนี้ก็ขอตัวทานข้าวก่อนนะคะ ทุกคนนี่ อันนี้ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ อ้าวไม่รอแม่เลยเหรอดีไซน์ ดีไซน์ <laughs> เดี๋ยวแม่ล้างตัวก่อน โอ้ยเย็นน่ะ มาค่ะ ตอนนี้นะ แม่เกดก็ลงแล้วนะ เหลือย่านะ เหลือพ่อปองนะทุกคนยังไม่ลงนะ พี่ใหม่ยังไม่เปียกเลย ลงมา <laughs> นี่พี่หยกก็เปียกแล้วนะทุกคน นี่นะทุกคนน้ำอยู่หน้าอกแม่กุ้งเลยนะนี่ แต่ว่าดีไซน์ใส่ชูชีพนะนี่นะก็เลยลงได้นะเล่นได้นะคะ ทุกคนแต่ก็อยู่ในความดูแลของผู้ใหญ่นะคะ
ไปตรงนู้น
ไปแข่งกันนะโอ้โห แม่ถือกล้องด้วยเหรอ ไป จม ให้คนว่ายน้ำไม่เป็นแล้วถือกล้องด้วยอ่ะ มาเร็วมาเร็ว โอ้โหนี่ <laughs> มาเร็ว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  <laughs> อ้าวแว่นหลุดเลย นี่นี่นี่พี่เกลเราต้องไปตรงนี้ไปถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลยทุกคนดูสิ นี่นะทุกคนโอ้โหเสียดายที่วันนี้ฝนตกนะฟ้ามืดครึ้มนะอ่ามาพี่หยกกระโดด <laughs> อ่ามาเราเรียนต่อไปนี้ครูจะสอนท่าปลาดาว
ไหนอะคะ
นั่นไงนั่นไงาย
นั่งงานแบบไหนคะ
ต้องถอดเสื้อชูชีพออกก่อนสิ
ได้ค่ะ เย้ค่ะ
ฮ่า พี่ไม้เร็วพี่ไม้รีบๆ
เอากล้องวาง เอากล้องวาง
พี่ใหม่เอากล้องมาเป็นตัวประกันนะทุกคน พี่เกลโดด
ไม่ไป
ใจถึงพึ่งได้เว้ย
เอามาคุณครูจะสอนท่าปลาดาว นักเรียนดีไซน์พร้อมหรือยังคะ
พร้อม
อ่าท่าปลาดาวนอนหงาย พร้อมแล้วท่าหนึ่งสองสาม ปล่อยขาไปอย่าเกร็งตัวปล่อยตัวทำธรรมชาติ <laughs> ไม่ได้ ต่อไปนักเรียนเกลลี่มา
เดี๋ยวก่อน
นักเรียนเกลลี่ทำได้ไหมท่าปลาดาวนอนหงายอ่ะ อย่าเกร็งตัวปล่อยตัวธรรมชาติโอเคปล่อยมันลอยน้ำไปฉันจะไปกับสายน้ำ <laughs> นักเรียนเกลลี่ได้อยู่แป๊บหนึ่งนักเรียนดีไซน์ ทำไมแกว่งแขนไม่ต้องแกว่งแขนดิเขาลอยตัวไปเลยพร้อมยัง
โอเค
อ่ะต่อให้เลย นับหนึ่งสองสามหนูออกไปเลยหน้าแม่จะต่อให้สามวิ สามวิ ไปพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
หนึ่งสองสามไปเลย ไปแล้วนะตามมาแล้วนะ ไม่มีแว่นนะลืมแว่นเอ้า ทำไมเธอวนมาอยู่หลังฉัน เธอว่ายเธอบนเธอว่ายวนเหรอ
เอ้ยค่ะเดี๋ยวพี่ล่างหนูไปเอาแว่นตาก่อน
นี่นะคะทุกคนมาถึงนะเราก็มาเล่นสระว่ายน้ำกันเลยนะคะทุกคนเพราะว่าฝนตกนะก็เลยทำให้น้ำทะเลขุ่นนะทุกคนนะไม่ใสไม่น่าเล่นเนาะก็เลยเล่นสระกันก่อนนะเดี๋ยววันพรุ่งนี้ภาวนาขอให้ฝนไม่ตกนะทุกคนเราจะได้เล่นน้ำทะเลใสๆกันนะคะไปสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะบ๊ายบายค่ะ ทุกคนบ๊ายบาย